ค่ะก็สวัสดีนักเรียนชั้นม .ห้า ทุกคนนะคะสำหรับวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันเรื่องการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ค่ะ มาดูกันนะคะว่าการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ที่เคยได้ยินมาคือแปลว่าอะไร เป็นการเคลื่อนที่แบบไหน และก็มีปริมาณใดบ้างที่เกี่ยวข้องเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ค่ะ รวมถึงการใช้ประโยชน์จาก การเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ค่ะ
การเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ การเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์หรือการเคลื่อนที่วิถีโค้ง เป็นการเคลื่อนที่ของแนวราบและแนวระดับไปพร้อมๆกัน โดยที่แกน x จะมีความเร็วคงที่ เช่น การขว้างลูกบอลออกไปข้างหน้า แต่เนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลก จึงทำให้ลูกบอลตกลงมา ทำให้ วิถีของลูกบอลพุ่งออกไปตรงๆ และโค้งลงมาพร้อมๆกัน ทิศทางของการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์จะโค้งขึ้นไปจนถึงจุดสูงสุด หลังจากนั้นจะตกลงมา ที่พื้นระดับเดิมมีลักษณะเป็นกราฟพาราโบลา อย่างแรกคือความเร็ว ในช่วงแรกวัตถุจะเคลื่อนที่ทำมุมกับแนวราบและมีความเร็วต้นในแนวแกน x และแกน y นั่นคือวัตถุจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าพร้อมกับเคลื่อนที่ไปข้างบน เมื่อวัตถุเคลื่อนที่ไปข้างบนด้วยความเร็ว ในแกน x จะเท่าเดิมเสมอ ในขณะที่ความเร็วในแนวแกน y จะมีค่าลดลงเข้าใกล้ศูนย์ เมื่อความเร็วในแนวแกน y เท่ากับศูนย์ วัตถุจะอยู่ในจุดสูงสุดของพื้น เมื่อขึ้นไปถึงจุดสูงสุดจากพื้นแล้ว นั่นหมายความว่าวัตถุจะไม่เคลื่อนที่ไปอีก ต่อมาวัตถุจะเคลื่อนที่ลงจากจุดสูงสุดไปพร้อมกับการเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ในช่วงนี้ ความเร็วในแนวแกน x จะเท่าเดิมและความเร็วในแนวแกน y จะเพิ่มขึ้นใกล้ เคียงกับความเร็วต้นในแนวแกน y จนกระทั่งลูกบอลตกถึงพื้น ความเร็วต้นจะเท่ากับศูนย์ สรุปผลได้ว่าความเร็วในแนวแกน x จะเท่าเดิมเสมอ ความเร็วในแนวแกน y จะมีการเปลี่ยนแปลงตามตำแหน่งของวัตถุ ต่อมาคือเวลา เมื่อวัตถุเคลื่อนที่โดยทำมุมกับแนวราบโดยมีความเร็ว ต้น วัตถุก็ วัตถุจะมีเวลาอยู่ในอากาศจนกว่าจะขึ้นไปถึงจุดสูงสุด และตกลงมาที่พื้น การเคลื่อนที่แบบพารา การเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์จะมีการเคลื่อนที่สองแกนในเวลาเดียวกัน คือ แกน x และแกน y ดังนั้นเวลาที่ใช้ในการเคลื่อนที่ทั้งแกน x และแกน y จึงมีค่าเท่ากัน ต่อไปคือความเร่ง ในการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์จะมีความเร่งเพียงอย่างเดียวคือความเร่งจากแนวจากแรงโน้มถ่วงของโลก ที่คอยดึงดูดวัตถุลงจากอากาศมีค่าเท่ากับ เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสอง ความเร่งโน้มถ่วงจะมีทิศชี้ลงและมีค่าคงที่ตลอด และสุดท้ายระยะทาง มีสองระยะทางที่เราควรให้ความสนใจคือ ระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ไปถึงจุดสูงสุดเมื่อมีความเร็วในแนวแกน y เป็นศูนย์และระยะที่วัตถุเคลื่อนที่ไปได้ไกลที่สุด สมการการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์เริ่มต้นที่สมการเคลื่อนที่ในแนวแกน x ในแนวแกน x ความเร็วจะคงที่หรือไม่มีความเร่งค่าความเร็วต้นไม่ไม่ได้อยู่ตรงแนวแกนจึงต้องใช้หลักการแตกเวกเตอร์เข้าช่วย โดยค่าความเร็วต้นแนวแกน x จะเท่ากับค่าความเร็วต้น cos เซตา ค่าความเร็วต้นในแนวแกน y จะเท่ากับค่าความเร็วต้น ไซน์เซตา ดังนั้นสมการการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ในแนวแกน x จะเป็นระยะทางในแนวแกน x เท่ากับความเร็วต้นในแนวแกน x คูณกับเวลา ในแนวแกน y จะมีความเร็วไม่คงที่สมการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์ในแนวแกน y จึงใช้สมการการเคลื่อนที่แนวตรงมาปรับใช้ในการคำนวณ ระยะที่ขึ้นไปถึงจุดสูงสุด หาได้จากความเร็วต้นกำลังสองคูณไซน์กำลังสองเซตาหารด้วยสองคูณค่าความเร่งโน้มถ่วง ระยะที่ไกลที่สุดหาได้จากความเร็วต้นกำลังสองคูณไซน์สองเซตาหารด้วยความเร่งโน้มถ่วง เวลาที่วัตถุใช้ตกถึงพื้นหาได้จาก สอง คูณด้วยความเร็วต้น คูณไซน์เซตาหารด้วยความเร่งโน้มถ่วง การนำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน กิจกรรมหลายอย่างที่เห็นในชีวิตประจำวัน เช่น การโยนมะพร้าวและแตงโมของเกษตรกร การเล่นกีฬาหลายชนิด เช่น วอลเลย์บอล ฟุตบอล เทนนิส ต้องใช้ประโยชน์ ต้องใช้การโยนหรือการขว้างต่างๆ ในส่วนของทฤษฎีเราสามารถนำมาใช้คำนวณในด้านทหารได้ เช่น การยิงจรวด รู้หรือไม่ว่าการเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์วัตถุจะเคลื่อนที่ไปตกไกลที่สุดเมื่อเรายิงวัตถุทำมุม สี่สิบห้า องศา เนื่องจากสมการหาระยะทางที่ไกลที่สุดเท่ากับความเร็วต้นกำลังสองคูณด้วยไซน์สองเซตาหารความเร็วโน้มความเร่งโน้มถ่วง เมื่อ มุมเซตาเท่ากับ สี่สิบห้า องศา ไซน์สองเซตาจะเท่ากับไซน์เก้าสิบ องศา ไซน์เก้าสิบ องศามีค่าเท่ากับ หนึ่ง ซึ่งเป็นค่าสูงสุดสำหรับฟังก์ชันไซน์ ดังนั้นมุม สี่สิบห้า จึง เป็นมุมที่วัตถุไปได้ไกลที่สุดนั่นเองค่ะ